ดราม่าเดมเบเล่คว้าบัลลงดอร์ทำโซเชียลเสียงแตก อุสมานเดมเบเล่แนวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงประกาศศักดาคว้ารางวัลบัลลงดอร์จากนิตยสารฟรองซ์ฟุตบอลประจำปี สองพันยี่สิบห้า ไปครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับ ท่ามกลางดราม่าต่างๆมากมายถึงความเหมาะสมกับรางวัลอันทรงเกียรติดังกล่าว อุสมานเดมเบเล่ประกาศนะครับเดมเบเล่ขึ้นเป็นเต็งหนึ่งแซงหน้าคู่แข่งหลายรายแม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าขึ้นเต็งล่วงหน้ามากเกินไป หรือเป็นการเก็งกำไรจากสื่อหรือแวดวงตลาดพนันมากกว่า การคาดการณ์เหล่านี้ครับบางส่วนอาจมองว่าไม่เป็นธรรม สำหรับเส้นทางและปัญหาเรื่องภาพลักษณ์ของเดมเบเล่ที่ถูกหยิบยกมาโจมตีโดยเคยมีประวัติอาการบาดเจ็บความไม่สม่ำเสมอและบางครั้งโดนวิจารณ์เรื่องทัศนคติและการเล่นที่ดูเหมือนไม่สนใจระบบทีมเมื่อตอนที่ค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามครับการย้ายไปร่วมทัพ เป เอสเช ที่มีสภาพแวดล้อมใหม่ดูเหมือนจะช่วยให้เดมเบเล่ปรับปรุงตัวได้ดีขึ้น ทั้งในเรื่องของสภาพความฟิตความรับผิดชอบในสนามและบทบาทการเล่นที่ชัดเจนกว่าเดิม โดยจากการที่เดมเบเล่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ครับมีแฟนบอลในโลกโซเชียลวิจารณ์ทั้งในแง่บวกและลบ บ้างก็ยินดีที่เดมเบเล่กลับมาประสบความสำเร็จได้บ้างก็ตั้งคำถามว่าการคว้ารางวัลใหญ่เช่นนี้จะสร้างความคาดหวังที่สูงขึ้นในฤดูกาลถัดไปหรือไม่ โดยฝั่งที่มองว่าเดมเบเล่ไม่คู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์ list มาเป็นข้อๆได้ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับฟอร์มไม่สม่ำเสมอ เดมเบเล่เป็นนักเตะพรสวรรค์แต่หลายฤดูกาลก่อนหน้าเขาเจออาการบาดเจ็บรบกวน และไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ต่อเนื่องเหมือนแข้งระดับโลกคนอื่นๆข้อที่สองครับสถิติเทียบกับคู่แข่งเมื่อเทียบกับผู้ที่ท้าชิงอย่างเอ็มบัปเป้เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์หรือลิโอเนลเมสซี่หลายคนมองว่าผลงานของเดมเบเล่ยังไม่โดดเด่นพอที่จะคว้ารางวัลใหญ่ ข้อที่สามนะครับอิทธิพลในเกมนักวิจารณ์หลายคนมองว่าเดมเบเล่ยังไม่ได้มีบทบาทแบกทีมเท่ากับแข้งที่เคยคว้ารางวัลนี้มาก่อนหน้านี้นะครับขณะที่ฝั่งที่มองว่าเดมเบเล่คู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์ก็ให้เหตุผลสนับสนุนแข้งเฟรนช์แมนโดย list มาเป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับหากดูเฉพาะฤดูกาลล่าสุดเดมเบเล่โชว์ฟอร์มสุดยอดทั้งการยิงและแอสซิสต์ในเวทีใหญ่ รวมถึงมีส่วนสำคัญกับการคว้าแชมป์ของสโมสรมากมาย ข้อที่สองนะครับนั่นคือความครบเครื่องความสามารถในการเล่นบอลได้ทั้งสองเท้าความเร็วเทคนิคและการสร้างความแตกต่างในเกมถือว่าเป็นจุดเด่นที่หลายคนให้เครดิต และข้อที่สามนะครับบทบาทในทีมชาติฟอร์มในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ดันคะแนนโหวตจนสามารถแซงคู่แข่งสรุปดราม่ารางวัลบัลลงดอร์ก็คือการที่ฝั่งหนึ่งบอกว่าบัลลงดอร์คือรางวัลสำหรับนักเตะที่เก่งที่สุดและมีผลงานที่ชัดเจนที่สุดในโลกแต่เดมเบเล่ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่อีกฝั่งกลับโต้ว่าถ้าวัดกันตามฤดูกาลล่าสุดเขาสมควรได้เพราะมี Impact กับความสำเร็จของปารีสอย่างแท้จริง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ของอุสมานเดมเบเล่คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะครับ อัปเดตทุกกระแสแชร์คอนเทนต์สุดปังกับคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรา อย่าลืมกลับมาติดตามคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันทั้งใน Facebook และ YouTube อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับ